สวัสดีครับ ต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS ปาทินตะวันดิตรถบ้านขนาดแท้ผู้ชม จัดส่งถึงที่สร้างบ้านวันเดียวเสร็จ หลังนี้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณแสนไปลายๆครับแสนเก้า มีห้องน้ำในตัวครับหนึ่งห้องนอน พื้นที่ใช้สอยข้างนอกมีหนึ่งระเบียง เดี๋ยวเรามาดูครับว่าพี่แกจะเอาลงแบบไหน เราเคยเห็นอยู่ข้างทางครับ ก็อยากจะถามราคาอยู่ วันนี้มาเจอตัวเป็นๆเลย เดี๋ยวไปสอบถามไหมครับ สำหรับคนที่มีงบจำกัดนะฮะอยากจะสร้างบ้านแบบวันเดียวเสร็จเลยอันดับแรกเลยครับท่านต้องเตรียมหน้างานแบบนี้ก็คือ เทเป็นลาน เอาไว้รองรับนะฮะ เป็นฐานนะผู้ชม ความหนาอยู่ที่ราวน่าจะประมาณสิบเซน คอสอรอคอนกรีตเสริมเหล็ก บ้านทรงโมเดิร์นครับ จัดส่งจัดส่งโดยหกล้อ ช่วงยาว แม่ตอนลงนี่เดี๋ยวไปดูกันฮะ น่าลุ้นพอสมควร โอ้แตกไม่ได้ขึ้นแตก ต้องถอยสุดฮะเอา เอาดินเอาดินเสริมล้อหน่อยไหมเดินเดินหน้าหน่อย โอ้โหเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำฐานใหม่อีก หนักพอสมควรนะ บ้านน็อกดาวน์กระสังมินิโฮม สอบถามแล้วผู้ชม ขนาดของเขาก็คือสามคูณหก หก สามสิบแปด สิบแปดตารางเมตรครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จัดส่ง ฟรี ในรัศมีหนึ่งร้อย ห้าสิบกิโลเมตร ราคาพร้อมจบนะฮะ ส่วนระบบเดินไฟเขาเดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วท่านก็ไปจำไฟ ในพื้นที่ตัวเองเรียบร้อย ประมาณนี้ ดูหลัก ใช้เป็นเหล็กครับผู้ชม แล้วก็ ส่วนพื้น พื้นนี่เป็น พวก ไม้สังเคราะห์ฮะ แล้วก็ปูทับหน้าด้วยกระเบื้องครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในผู้ชมได้ห้องน้ำหนึ่งห้องนะ อ่าแบบนี้ อู้ อ่าสุขภัณฑ์นะฮะ พร้อมกับอ่างล้างหน้าแบบมีขาตั้ง ประตูเป็นแบบไวนิลอ่า มาดูห้องห้องเมนหลักครับ master room ตัวนี้คือทำเป็นห้องนอนแหละ ครับก็ถือว่า กระทัดรัดดี ส่วนฝ้าครับทำเป็นฝ้าสเต็ปสองชั้น เดินระบบไฟให้เรียบร้อยฮะ มีชุดเมนเบรกเกอร์ตู้โหลด อ่าพร้อมปลั๊กนะฮะ ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กรุ่นใหม่แล้วนะ เป็นปลั๊กกาว เดินจัมทีวีให้ด้วย ประตูทางเข้ามาครับเป็นประตูไม้วงกบไม้ฮะส่วนพื้นนี่เป็นพื้นกระเบื้อง ครับ ผนังครับเป็นระบบผนังเบา มีระเบียงข้างนอกหนึ่งระเบียงไว้นั่งกินกาแฟ หน้าต่างหนึ่งหน้าต่างสองหน้าต่าง สามอ่าหน้าต่างมีสามบาน ครับ อ้าวมาพี่ขึ้นมามาซื้อบ้านใช่ไหมครับ มามาครับไม่แพงไม่แพง
โยกมั้นะ ฮะ
ครับ
โยกวะ
ไม่โยกไม่โยก
ถ้าผมเอาถ้าผมนอนกับแฟนจะโยกไหม
เอาห้องน้ำนุ้ยหมดฮะก็ได้เป็นอ่าชักโครก ต่อไฟไว้เดินสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นฮะ เครื่องทำอุ่นนี้น่าจะเป็นออปชั่นเสริม